ครูครับ กอไก่เอ๋ยครับครู ครูครับ ขอไข่อยู่ในเล้าครับครู ครูครับ ขอขวดของเราครับครู ครูครับ คอคนขึงขังครับครู ครูครับ คอควายเข้านาครับครู ครูครับ ครอระครังอยู่ในวัดครับครู ครูครับ งองูใจกล้าครับครู ครูครับ จอจานใช้ดีครับครู ครูครับชอชิงตรีดังครับครู ครูครับชอช้างวิ่งหนีครับครู ครูครับ ซอโซ่ล่ามทีครับครู ครูครับชอกระเชอคู่กันครับครู ทศกัณฐ์ชอกระเชอกสิกรไทยครับครู เคด้วยคุยเด้เคเบอร์เลย ครูครับ ยอหญิงโสภาครับครู ครูครับชอชดาสวมรันครับครู ครูครับตอตักหุนหันครับครู ครูครับ ครูครับถอถรานทรนทรานครับครู ครูครับ ทอนางมอนโทระสลับหน้าขาวครับครู ครูครับ ทอผู้เฒ่าเดินย่องครับครู เท่าแก่ครับครู ทอผู้เฒ่าเท่าแก่ครับครู เดินย่อง ครูครับ นอนเนนไม่มองครับครู ใครที่ไหนยังไงเมื่อไหร่ครับครู นะ ครูครับ ดอเด็กดีครับครู ดีกัน ครูครับ ต่อเต่าหลังตุงครับครู ครูครับ ถอถุงใส่ของครับครู ครูครับทอทหารอดทนครับครู ครูครับ ทอธงยืนตรงครับครู ทะ นอหนูฝักไฟณครานครับครู ครูครับบอยไม้ทับถมครับครู ครูครับ ปอปาตากลมครับครู กรมพรตพจนานุกรมปอปาครับครู ครูครับ ผอพึ่งทำรังครับครู ครูครับ กำลังครับครู ครูครับฝอฝาข้างฝาครับครู ฝารังครับครู เท้าหีบ้าน เอ้ยไม่ใช่ครับครู ครูครับพอพานวางตั้งครับครู อัญชลีวันทาอภิวาทครับครู ครูครับฟอฟันสะอาดจังครับครู ครูครับ พอสำเภากลางใบครับครู ปรายเส้นนี้ ครับครู ครูครับมอม้าคึกครักครับครู ครูครับ ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ครับครู เห็นฟันเปล่า เคียวใหญ่ ครูครับ รอเรือไพรไปครับครูครูครับ รอลิงไต่ราวครับครูเป็นกลางที่ไปยันใหญ่ครับครู ห้ามดิฉันนะ ห้ามดิฉันกลางคืน เป็นกลางแล้ว กลางคืน ครูครับ สอสรา รัก สะ งบครับครูครูครับ สอสี หนวดยาวครับครูครูครับ สอเสือดาวขนองครับครู ขนองสวัสดีครับครูครูครับ หอหีบใส่ผ้า เขาผ้าวิหรันครับครูครูครับ จอจุราจราจรผ้าพยองครับครูจะจับเธอแก้ผ้าเอาเชือกมามัดไว้ จอจุราผ้าพยองจราจรครับครู ครูครับออ่างเรืองรองครับครูฮอนกหูดาโต